จุดที่ยืนนี่อยู่ใน เขตพื้นที่หมู่สองตำบลเวินพระบาท ไอ้ตัวนั้นบ้านหยัง
บ้าน บ้านนาแงวครับ
บ้านนาแงว เมืองหินบูรเนาะ
น่าสิแม่นครับ
บ้านนาแงว
ค่ายทหารครับ
ค่ายทหาร
ค่ายให้ยศของห้องครับ
ฮะ
ค่ายทหารให้ยศ
ค่ายทหารให้หย่อน
ครับบ้านนาแงว
ค่ายทหารให้หย่อนบ้านนาแงว
เมืองหินบุญแหละครับท่าอุเทนเนาะครับนั่น
อืม ไอ้ตรงนี้เป็น เดิมเป็นหยังก่อนเป็นท่าทรายหยังก่อน
ท่าทราย ของ พนมศิลาทองครับ
พนมพนมศิลาทอง
ครับบริษัทพนมศิลาทองของไอโมโต้นะครับผมก็
ปัจจุบันเขาหมดสัมปทานแล้วนะ
หมดแล้วครับ เมื่อนั้นเขาว่าเขาจับจับกับบริมีของกลางอย่างเด้บ่มีแต่รถเป่าเด้ ของกลางมาอยู่ในน้ำอยู่ว่าเขาว่า เขายังไม่ได้ไปใกล้เลยของกลางหมดนั้น
เพราะว่า
ครับ
รถเขา
ของกลางบริมีเลยมีแต่ถอยรถเป่ามาหักน้องเราของมาจับเอาเลยเด้ครับ
อืมอืม
ของกลางอยู่พุ่นเขายังหาบ่เห็นซักพวกที่แรกผมถามเขานะยังบ่ได้เห็นของกลางอย่างเลยเด้ถ้าว่าตามจริงบ่ได้มีของกลางมีแต่ถอยรถเป่าลงมาซื่อรถกระบะคันดำก็จอดอยู่หั่นบ่มีกุญแจ บ่มีของกลางอีหลีเลยนะครับมื้อนั้นในรถยังบ่มีหยังจักอย่างเลย
รถรถจอดอยู่ไสเนี่ย
จอดอยู่เทิงนี่ครับรถ มื้อนั้นก็พวกสารวัตรเพิ่นก็เข้ามาก็ยังบ่ได้มีหยังเลยในรถนะยังบ่มีซาบ่มีหยังจักก้อนเลยเด้ครับ
อืม
เพราะว่าของกลางเขาว่าอยู่ท่าอย่างเงี้ย เขายังบ่ได้นั้นแท้เขาถอยรถลงมาซื่อนะครับ
ถ้ารถมันยังไม่ได้ใส่
ยังบ่ได้ใส่ยังบ่ได้หยังเลยครับ แล้วนโคนรโขมาไล่เอาเขาโกดนะครับ ว่านายเนี่ยเอาเขาได้นะครับ บัดนี้นายเราเอาเขาบ่ได้เนาะ
อืม
เขาก็เว้าไปเลยครับบัดนี้ครับ เพิ่นก็มาขอเอาก็เห็นเพิ่นได้ยินเพิ่นขออยู่มันก็เขาบ่ให้เนาะก็เสียเทียนได้เลย
ขอไหมครับขอผู้ใด
ขอนรขอนะครับ
ขอขอไอ้ ยุทธน่ะ
ครับขอบักบอสนะครับบักบอสก็สิบวชซะแม่มือบ่ได้บวชบวชมัน
เอาไอ้บอสสิทธิชัยเห็นวะ
ครับเขาก็ออกจากคุกมาน้องมันนี่นะรถกระบะดำจอดนี่ นี่ครับเขาจอดในเครือนี่
อืม
สองมือนั่นน่ะพวกมันนี่ครับจอดในซอยนี่ละมือนะ
อ่ากระบะดำจอดอยู่นี่
ครับกระบะจอดอยู่นี่รถเวนนะจะมาใส่รถกระบะเอินห้างนะจะมาได้ใส่ จอดอยู่นี่ครับรถกระบะดำนั่น
อืม
ซุ่มผมผู้กองจ่อยก็อยู่นี่ครับมานี่
คือซุ่มกันอยู่นี่
ซุ่มอยู่นี่ซอยสามคนซุ่มผมซุ่มอยู่นะ ซุ่มคือว่ารอแต่มันบ่ทันเนาะโลโขเขาขี่เหือมานะครับผมเอาพืชขึ้นมาก่อนนะครับ
อืม
อันนี้เรื่องจริงนี่ให้ผมจิบหายไปรอดผีป่าฮักคอรถอะไรครับผมตัวนะผมนี่มันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเลยแค่ว่า
อืม แต่ว่า
นายเพิ่นเคยผมเคยเห็นงานในเพิ่นนะครับพวกสารวัตรเดชผมเคยอยู่กับเพิ่นมาถึงตะกี้ผมเป็นลูกน้องผู้กำกับเจี๊ยบนะครับว่าง่ายรถสมัยตะกี้ฮะ
อืม
ผู้กำกับเจี๊ยบที่ไปอยู่ท่าอุเทนนะครับ
อันนี้ทางยังเนี่ยทางไปยัง
ทางลัดไปกิติบดีนะครับ ที่ว่าพนมศิลาทองนะครับ
ฮะ อ๋อบ่
ครับที่ว่ารัดสอดบริษัทนะ
อืม
ซึ่งผมก็อยู่นี่แหละผู้กองจ่อยก็อยู่นี่ลำเดียวสามคนนู้นนะครับ
อืม
เพื่อนผู้กองจ่อยก็โทรบอกสารวัตรเล่นเขามาที่ว่ามื้อนั้นที่ว่านรโคเขาเอาก่อนนะครับ
อืม
มาช่วยก็ออกไปไปคล้ายว่า ถือปืนใส่เดียวเลยครับเจ้านาย ว่าง่ายซะ แล้วก็คุยกันนะนะแต่มันนรโคว่าสายเขานะครับ เขาอยู่ในอันนั้นก่อนนะครับ
อืมเขามาถึงถึงก่อน
ครับ พวกจอบกระจอบจะเป็นจากมือแล้วเนาะ